ทำไมการนั่งเฉยๆและกำหนดลมหายใจถึงได้บุญมาก เพราะการที่นั่งสมาธิแล้วได้บุญ เวลานั้นเราไม่มีความคิดอกุศลใดๆเกิดขึ้นเลย ไม่มีความคิดไม่ดี คิดมุ่งร้ายกับคนอื่น หรือไม่คิดอกุศลที่เกี่ยวข้องกับตนเอง อาทิเช่น ตื่นมาแล้วเสพข่าวหน้าเฟซบุ๊ก แล้วด่าว่าคนในข่าว นั่นก็คืออกุศลแล้ว เพราะคุณคิดและเสพเรื่องที่เป็นอกุศล คนที่เราเบียดเบียนคนแรกเลยก็คือตัวเราเอง ถ้าหากเราทำอย่างนั้นทุกๆวัน จิตใจก็จะขุ่นมัว เศร้าหมอง จนเราขาดสติ เพราะนำเอาความคิดและสติไปผูกไว้กับเรื่องภายนอก แล้วจะแก้วิธียังไงไม่ให้คิดอกุศลอย่างไร การคิดกุศลคือความคิดที่ไม่อยากได้ใครมี ไม่มีกิเลสใดๆ คิดแต่จะเป็นผู้ให้ คิดแต่จะทำเพื่อคนอื่น ดังนั้นการกระทำใดๆที่มีความอยากอยู่ ยังไม่ใช่กุศลกุศลกรรมแท้จริง แม้กระทั่งคิดว่าอยากไปทำบุญจัง อยากไปนั่งสมาธิในวัดเงียบๆให้ใจสงบ อันนี้ก็ไม่ใช่กุศลแท้ๆ ถามว่าทำแล้วได้บุญไหม ถ้าทำไปเพื่ออยากจะได้ผลบุญ ตอบว่าได้ แต่ว่าบุญถูกลดทอนไปมาก เพราะทำแล้วหวังผล ไม่ได้ให้จากใจที่เป็นกุศลจริงๆ การนั่งสมาธิคือการทำจิตให้ว่างและไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีความอยาก ไม่มีกิเลส ไม่คาดหวังถึงผลบุญที่จะได้รับ แต่คิดอยากให้บุญนี้ส่งถึงทุกๆท่าน ที่เรามีโอกาสจะให้ได้ แสดงว่าจิตเรายังไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ปฏิบัติ เพราะอย่างน้อยได้รู้ถึงวัตถุประสงค์แท้จริง และประโยชน์ของการทำสมาธิว่าทำเพื่อตัดกิเลสภายใน แม้ทำได้เพียงชั่วครู่ก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้ลงมือทำเลย ลองสมาธิเกิน ห้าถึงสิบ นาทีได้ หรือสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง พยายามทำสมาธิให้สม่ำเสมอ ผลที่ได้จะรู้สึกว่าตัวเองจิตจะสว่าง จิตจะว่าง แม้ยังเศร้าหมอง ยังมีความทุกข์ก็จะค่อยๆดีขึ้น หากมีเวลาลองปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จะทำให้มีสมาธิอยู่กับทุกๆเรื่องในชีวิต อาทิกับงานที่ทำอยู่ การมีสติทุกขณะจิต เพียงแค่นี้ก็เป็นบุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาที่สงบที่ไหน แม้ใจเราสงบต่อให้อยู่ในสังคมวุ่นวายก็ไม่ทุกข์ร้อน คนไม่เคยนั่งสมาธิ นั่งสมาธิได้ไม่นาน ทำไม่ค่อยได้ เพราะเป็นคนคิดฟุ้งตลอดเวลา จึงต้องลงมือฝึก หากไม่ลองฝึกก็จะยังไม่มีสติ